เอาเลยครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับขอทุกคนมีเงินนักพนันนะครับผม วันนี้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับพูดถึงเรื่องเวลา ลิ้นพันกันเนี่ย <coughs> VELAVERSE นะครับผม พอ มีคำอธิบายเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยผมรู้สึกสบายมากนะครับในการพูดนะครับ ในจุดเริ่มต้นนะครับผมจนถึงปัจจุบันและมุ่งสู่อนาคตนะครับ VELAVERSE City นั้นเป็นเกมนะรูปแบบ Open World Map นะครับที่แบ่งโซนออกเป็น 4 โซนด้วยกันคือ City Business Area Resident Area Activity Area และ Travel Sport Area โดยที่เมืองจะอยู่ในรูปแบบของ GameFi ซึ่งมีการจัดการกิจกรรมอยู่ตลอดเวลาและมีการสร้างสังคมร่วมกันกับผู้เล่น VELAVERSE เป็นแพลตฟอร์ม NFT ที่มีความพร้อมในทุกๆด้านโดยถูกติดตั้งลงบนเทคโนโลยี BEP20 หรือ BSC นะครับผมใน chain นะและทำงานอยู่บน Vela Chain ใช้ BEP20 แต่ทำงานอยู่บน Vela Chain ที่ รองรับการทำงานของระบบ NFTs และระบบ DeFi ผู้เล่นสามารถทำการเข้าเยี่ยมชมและสามารถทำการซื้อขายตัวละครที่ดินสินทรัพย์อื่นๆได้ตลอดจนสามารถสร้างสังคมในโลกเสมือนจริงไปเชื่อมต่อโลกแห่งความเป็นจริงได้ อีกทั้งยังสามารถนำธุรกิจจริงมาดำเนินธุรกิจในโลกของ VELAVERSE ได้ทำให้ VELAVERSE ถือเป็น Metaverse Platform ที่ครบเครื่องและทรงพลังที่สุดในปัจจุบัน ในจำนวนโทเค็นทั้งหมด คลาสของคลาสเท่ากับ 233 ล้านเหรียญที่เป็นมูลค่า 699 ล้านบาท โดยกำหนดให้ดังนี้ ใน VELAVERSE แบ่งสกุลเงินออก 2 สกุลหลักคือ Class Coin กับ Class Point ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการทำกิจกรรมหลักๆที่เกิดขึ้นในเมือง โดยสามารถหาได้จาก Decentralized Exchange PancakeSwap หรือติดตามได้ที่กิจกรรมต่างๆในแฟนเพจ Class Coin เราเข้าไปดูหน่อย หากผู้เล่นต้องการจะทำการซื้อที่ดินหรือตัวละครใน VELAVERSE จะต้องใช้สองสกุลเงินในข้างต้นในการทำธุรกรรมและจะมีการติดตั้งระบบ Bridge เพื่อให้สามารถทำการซื้อขายและเปลี่ยนผ่านระบบ Cross Chain ได้อย่างมีประสิทธิภาพ VELA Chain นั้นใน VELAVERSE เดี๋ยวนะ ใน VELAVERSE เป็นระบบที่ทำหน้าที่เป็นเกมออนไลน์ที่ถูกติดตั้งลงบน Vela Chain Vela Chain ทำหน้าที่ระบบหลังบ้านให้กับ VELAVERSE และรองรับทำธุรกรรมต่างๆในระบบ VELAVERSE ซึ่งเป็นระบบ Decentralized Open Source ใช้สำหรับรองรับระบบเกมต่างๆที่จะเพิ่มเข้ามาในอนาคต VELA Chain Mainnet มีประมาณนี้คร่าวๆบัตรหนึ่ง Buy Sell and Digital Asset ใน VELAVERSE จะมีการซื้อขายที่ดิน NFT เพื่อใช้สำหรับการสร้างสิ่งปลูกสร้าง โดยสามารถทำการซื้อขายที่ดิน NFT ได้ผ่านระบบของตัวเกมในครั้งแรก หลังจากที่ดิน NFT ที่ระบบทำการปล่อยขายหมดไปแล้ว ผู้เล่นสามารถทำการซื้อขายได้ผ่านระบบ NFT Market ซึ่งเป็นตลาดมือสอง Second Market ที่ให้เจ้าของที่ดิน NFT สามารถทำการซื้อขาย ขออภัยครับ ผ่านระบบ NFT Market ซึ่งตลาดมือสอง Second Market ที่ให้เจ้าของที่ดิน NFT สามารถทำการซื้อขาย NFT ของตัวเองได้รวมถึงสิ่งปลูกสร้างทำการซื้อขายผ่านระบบ NFT Market เช่นเดียวกันใน VELAVERSE หลังจากที่ผู้เล่นมีการติดตั้งสิ่งปลูกสร้างลงไปบนพื้นที่แล้วนั้นผู้เล่นสามารถดำเนินการตกแต่งสิ่งปลูกสร้างของตัวเองได้โดยการซื้อของตกแต่ง ที่สามารถจะตกแต่งที่ดินของตัวเองได้อย่างอิสระผ่านระบบ NFT Market MetaHuman Avatar ผู้เล่นสามารถเลือกซื้อตัวละครอวตารที่ได้รับจากระบบ NFT และสามารถเลือกซื้อเครื่องประดับตกแต่ง NFT Market เช่นเดียวกันซึ่งอุปกรณ์ตกแต่งและเครื่องประดับต่างๆจะมีความสามารถพิเศษตามรายการและมีผลกับการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละกิจกรรม ผู้เล่นสามารถเข้าถึงได้ตอนนี้ยังไม่เปิดนะฮะคาดว่ายังไม่เปิดเพราะว่าเข้าไปดูแล้วไม่มีอะไรในนั้น เลยทีเดียวเชียว ใช่ครับยังไม่มีอะไร แต่มีตรงส่วนที่สามารถสำรวจเข้าไปสำรวจได้ อันนี้คือขายเหรอ คือเขาขายแล้วหรือ นะก็เหมือนจะยังไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมในส่วนนี้ How to buy เมื่อฉันเห็นระบบแล้วก็สามารถดูได้วิธีการนะครับผมในการเอาใช้ Arken เหรอ มีการทำงานอย่างมีวิสัยทัศน์ คือในส่วนตัวนะผมมองว่า VELAVERSE อ่ะมันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพนะครับผมในทางด้านทีมงานนะครับผมแล้วก็ทางด้านผู้ที่เป็นadvisory นะครับผม เอาง่ายๆ advisor นั่นแหละ ซึ่งผมมองว่าหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายความสามารถนะครับผมที่มาร่วมนะครับผมน่าจะทำให้แบรนด์เนี่ย สามารถรู้จักได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็ต่อไปในอนาคตน่าจะก้าวไปข้างหน้าได้เรื่อยๆนะครับผม ในส่วนนี้ที่เราจะได้เห็นกันนะครับผมก็คือตัว System ที่จะ launch ออกมานะครับผมว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะซึ่งผมมองว่าเราน่าจะได้เห็นในเดือนนี้แหละครับผมที่เขาบอกนะครับว่าจะทำให้ทันภายในเดือนนี้นะครับ มาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับผม สุดท้ายนะครับผมในส่วนที่สรุปนะการเริ่มต้นนะครับผมในทุกๆสิ่งในเวลานี้เนี่ยแม้จะยากลำบากนะแต่ผมว่าถ้ามันเริ่มต้นแล้วมันสำเร็จได้ด้วยดีนะครับผมมันเป็นไปไม่ได้ในทุกๆโครงการหรอกแต่ถ้าไม่เริ่มต้นนะครับผมเชื่อว่าไม่มีทางจะสำเร็จนะครับผม ก็ต้องมาลองดูกันต่อไปนะครับผมอย่างน้อยที่สุดเราเป็นคนไทยนะ อย่างน้อยนะครับผมเราก็ต้องเข้าไปดูบ้างนะครับผมแล้วก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะถ้าเราสามารถศึกษาได้นะครับผมซึ่งมันผมคิดว่าไม่น่ายากจนเกินไปนะสำหรับทุกคนนะครับผมในการเริ่มต้นในการศึกษานะครับผมแล้วก็ลองดูว่าสิ่งไหนที่เราสามารถที่จะสร้างสรรค์ได้สิ่งไหนที่เราสามารถเราร่วมกันพัฒนาได้นะครับว่าต่อไปอ่ะประเทศเรามันเจริญกว่านี้นะครับผมมากกว่าปัจจุบันนี้นะ อันนี้ผมลองเข้ามาดูนะครับผมใน รูปแบบ 3D น่าจะเป็น 3D นะผมว่านะ สามารถเข้ามาดูได้ไหม ล็อกอินผ่าน MetaMask นะครับผมเข้ามาดู อย่าลืมนะครับเมื่อคุณล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณควรจะต้องทำ จำให้ขึ้นใจนะครับคือล็อกเอาท์ด้วยนะครับผม การเคลื่อนไหวผมว่ายังเป็นการเคลื่อนไหวที่ยังช้าอยู่แต่ก็โอเคครับผมมันเป็นจุดแรกเริ่มเนาะเราจะไปตำหนิเขาตลอดไม่ได้หรอก ประมาณนี้คร่าวๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมน่าจะในเวลาช่วงนี้น่าจะยังไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมนะแต่ผมว่าดีนะครับผมที่อย่างน้อยๆมีการเริ่มต้นนะครับผมดีกว่าที่ประเทศเราไม่ได้เริ่มต้นอะไรออกมานะผมว่านั่นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะถ้าเราไม่เริ่มต้นอะไรเลยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ